ว้าว
นี่น่าจะเจ็บมาก
ปอ
ก็ไปหัวคิ้วนะ
เฮ้ย อันนี้อ่านแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันหยุดของโมนะ มาแอบอัดกันหลังบ้าน กลัวพี่เดียวได้ยิน พี่เดียวยังไม่ตื่น วันนี้เราจะมาหลอกพี่เดียวไปฉีดโบท็อกซ์แผนก็คือ เดี๋ยวโมน่ะจะชวนพี่เดียวอ่ะให้พาโมไปฉีดโบท็อกซ์โดยอ้างว่า เออเนี่ยเขาอ่ะอยากฉีดโบท็อกซ์ตัวเองพาเขาไปหน่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ย โมจะให้พี่เดียวเป็นคนฉีดเอง โมนัดหมอไว้ละบ่ายโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เดียวเนี่ยจะยอมฉีดโบท็อกซ์ไหมนะ เจอกัน เดี๋ยวเรามาแอบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ แล้วรอพี่เดียวตื่นก่อน แล้วค่อยว่ากัน โอเค เต็ง เต็ง แดง เต็ง เต็ง เอ็งตื่นยัง แดง ตื่นยัง
โอ้
เต็งทำอะไร
เล่นเกม เล่นแท็กซี่อยู่
เต็ง
ฮะ
วันนี้เขานัดหมอจะไปทำหน้า
ไปตอนไหน
บ่ายโมง
บ่ายโมงเหรอ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ได้ทันอยู่ก็เดี๋ยวไปงานรองเท้าบ่ายสอง
ได้
บ่ายสามทำหน้าอะไร
เขาจะไปฉีดโบท็อกซ์เลยตีนกามันขึ้น
<laughs> ฉีดโบอีกเหรอติดโบ คนติดโบ
ฉีดอีกแล้วอะไร
อืม
ฉีดไปตั้งนานแล้ว
ได้กี่โมงวะเนี่ย
จะสี่โมงเช้าแล้ว อาบน้ำก่อน
ไปดิ รออะไร
กินข้าวข้างนอกเหรอ
ได้กินข้างนอกก็ได้
โอเค ก็เขาไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวเสร็จแล้วเหลือเรียก
ได้ เดี๋ยวเล่นเกมแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วทุกคนเรียบร้อยแล้วทุกคน
สวัสดีทุกคนนะฮะโอ้ยวันนี้ได้ออกบ้านอีกแล้ว วันนี้นะครับเราจะพาโมไปฉีดโบท็อกซ์ เอาจริงๆก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าเขาฉีดกันยังไงเออโมเคยฉีดใช่ไหมตอนนั้นแบบเหมือนฉีดกรอบหน้าตอนแต่งงานใช่ไหม
ฉีด ใช่
เออแต่เนี้ยจะไปฉีดอะไรมันเป็นฉีดแบบไหน
วันนี้จะไปฉีดลดริ้วรอย
อ่าฉีดพวก
ตีนกาพวกรอยตรงหน้าผากอะไรเงี้ยยังไม่เคยฉีด
เอ่อรอย รอยย่นใช่ไหม
เหมือนกันใช่
รอยย่นตีนกานู่นนี่ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่แก่เลยทำไมไปฉีดอ่ะ
เอาก็หมอบอกว่าเราต้องฉีดตั้งแต่อายุยังน้อยๆที่ริ้วรอยมันยังไม่ลึก
เนอะ
ใช่ มันจะได้ อ่าลดการแก่ก่อนวัยอะไรอย่างนี้
อ่า
อื ม
แล้วเขาให้ถ่ายไหมอยู่นู่น
ไม่รู้เหมือนกันนะนะไปขอเขาถ่ายเอาแล้วกัน
เออเดี๋ยวไปลองดูนะเดี๋ยวเราพาไปดูกระบวนการฉีดโบท็อกซ์ว่าแบบมันจะเป็นยังไงเออไม่รู้แพงหรือเปล่าด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไปเดี๋ยวเราไปดูเจอกันที่คลินิกนะครับ
ไม่ไม่ไม่เคยมาทำที่นี่ค่ะ
ไม่เคยเนาะ เดี๋ยวน้องปุ้ยฝากกรอกประวัติให้นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ หาให้เขาหน่อยสิ หาให้เขาหน่อย
ได้ค่ะอยากแยกประวัติหรือว่าใช้ด้วยกันก็ได้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ ได้ เขาจะให้เต็งฉีดด้วย
ฉีดด้วยอะไร
เป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ฉีดด้วยเนาะ
ฉีดด้วยอะไร
หน้า
ฉีดด้วยอะไร
หน้าเต็งหน้าเต็งเหี่ยวแล้ว
ฉีดด้วยอะไรใครจ่าย
เดี๋ยวเขาจ่าย
เอาว่ะ
มีคนจ่ายตังค์ให้ต้องเต็มที่นะคะ
พูดจริงพูดเล่นอ่ะ
จริง
<laughs> เดี๋ยว เอาจริงเหรอ
นี่เขากำลังกรอกประวัติไง
ประวัติใคร
ประวัติเขากระเต็งอะ
บ้าตลกแล้ว เขียนคนเดียวฉีดคนเดียวได้
<laughs> พี่อันนี้พี่โมพี่โมอันนี้พี่เดีย
ค่ะ
โอเค โบท็อกทั้งสองท่าน
ค่ะ
กังวลตรงไหนคะพี่โมจ๋า
ว่าจะฉีดพวกริ้วรอยหน้าผากตาอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือ upper เลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ของพี่เดียวที่โมดูก็น่าจะหน้าผากกับคิ้วอะค่ะ
upper เหมือนกันมีมีหางตาไหมคะพี่เดียวค่ะยิ้มยิ้มสุดโอ้เยอะเลยค่ะงั้นปุ้ยแนะนำเป็นโปรร้อยยูจะคุ้มค่ะ
ค่ะ ยิ้ม อ๋อ
ถ้าโปรร้อยยูสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทจะได้แบ่งกันคนละห้าสิบยูได้
อ๋อได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าซื้อเป็นโปรห้าสิบยูมันจะสองเก้าเก้าเก้าถ้ามารวมกันมันจะแพงกว่าแต่ถ้าโปรร้อยยูมันจะเพิ่มอีกแค่สองพันมันจะได้ฉีดได้ทั้งสองท่านเลย
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ใช่แต่ยาชาไหมคะ
แปะไหมเต็งแปะยาชาไหม
จะรู้ไหมเรา
ของของโมไม่ต้องก็ได้ค่ะ
โอเคงั้นพี่เดียวแปะดีกว่าเพราะว่า
ไม่ได้จะมาฉีดจะรู้ไหมเรา
จะได้รู้สึกชิวๆตั้งแต่ครั้งแรกเพราะว่าพี่เดียวไม่เคยฉีดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้รู้ด้วยว่าจะมาฉีด
<laughs> เซอร์ไพรส์มาก
มาถ่ายวิดีโอให้เฉยเนี่ย
หน้าเหี่ยวแล้วไง
อะไรวันเนี้ย ปวดเลยนะ
ปวดอะไรไม่ได้จ่ายตังค์
ปวดหัว <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่คณากรใช่ไหมคลินิก
ใช่
มันอยู่ตรงแถวๆสวายเลียงอะ เลยมาหน่อยนึงก่อนถึงโรงโรงเรียนมาลีเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ด้านซ้ายมือถ้าเกิดจะแบบ ตรงไปทางมาลีอะนะไหนบอกว่าให้พามาฉีด
ให้พามาฉีดแต่ไม่ได้ฮะก็พาเขามาฉีดเขาก็ฉีดไง
งั้นแปะยาชาก็แถมตัวทรีทเมนต์ให้พี่
อ่า
ก็พามาฉีด
แล้วเขาเกี่ยวอะไร
เขาก็อยากให้เต็งได้ฉีด
<laughs>
ปกติเขามาฉีดเขาก็ฉีดคนเดียวไง
คิวใครเอาตอนคิว
อะไรวะเนี่ย
มาให้พี่เดียวก่อนแล้วก็นวดให้
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยวก็ไปดูข้างในแล้วกันว่าเป็นไงเดี๋ยวให้ดูโมก่อน
เดี๋ยวของพี่โมปุ้ยแถมตัวนวดหน้าให้ด้วยนะคะจะได้รอคิวคุณหมอด้วย <laughs> เพราะว่าของพี่เดียวแปะยาชารอพอดีเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> จะได้แบบเสร็จไล่ๆกัน
โอเค ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ไม่รู้อ่ะต้องลองก่อนมันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันก็เลยไม่ตื่นเต้น
แต่มันก็เหี่ยวเยอะอยู่เต็ง
เอาเขาแก่แล้วเด้ <laughs>
เดี๋ยวหมอประเมินให้ลองยักคิ้วให้ดูหน่อยครับยักคิ้วเยอะๆอ่าของเดี๋ยวจะมีริ้วรอย หน้าผากนะครับหยีตา อ่าแล้วก็ริ้วรอยตีนการวมทั้งหว่างคิ้วกับรอยย่นจมูกอันนี้เราเดี๋ยววันนี้เราเก็บหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังฉีดไปเนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราแสดงสีหน้ารอยยับพวกนี้มันไม่มันไม่มี นะครับโดยเฉพาะหว่างคิ้วตรงนี้ครับถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันจะเป็นขีด
อืม
เส้นๆ
อ๋อ
หน้าผากก็เหมือนกันถ้าเราทิ้งไว้มันจะเริ่มลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นการฉีดเพื่อบล็อกมัดกล้ามเนื้อ
ครับ
ให้ตึงแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนาะ
เริ่มชัด ค้างไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วก็รอยหน้าผากค่ะเริ่มหน้าผากเมื่อกี้ใช่ อย่างชัด จริงเลยค่ะ ชัดมาก
วันนี้เราใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นโบท็อกของ S-Tox นะครับของเกาหลีตัวนี้เนี่ยข้อดีคือมันจะออกฤทธิ์ค่อนข้างเร็วนะครับก็คือหลังฉีดประมาณ
ครับ
สามถึงห้า วันจะรู้สึกตึงกระชับและแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดียิ้มเก่งหัวเราะบ่อยแสดงสีหน้าเก่งมันอาจจะกลับมาเร็วหรือ้
อืม โอ
เราโดนความร้อนบ่อยๆนะครับเช่นอบซาวน่าทรีทเมนต์นวดหน้าหรือว่าพวกเลเซอร์ที่มีความร้อน หรือแบบอยู่หน้าเตาร้อนๆนานๆก็อาจจะมีผลกับโบท็อกซ์เพราะฉะนั้นช่วงแรกหลังฉีดโบท็อกซ์อาจจะต้องเลี่ยงการโดนความร้อนสองอาทิตย์ เพื่อประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของโบท็อกซ์ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เราใช้ฉีด upper face ห้าสิบ unit นะครับ
ห้าสิบ unit นี่คิดยังไงครับ
ห้าสิบ unit คือในขวดมันจะมีจำนวน unit ที่แบบระบุไว้ หมอก็จะทำการผสมตัวละลายลงไป ซึ่งก็คือน้ำเกลือหรือ normal saline เนาะแล้วเราก็หมอก็จะรู้สัดส่วนว่าในสัดส่วนน้ำเกลือเท่านี้ ได้ปริมาณโบท็อกกี่ unit ซึ่งในขวดมันจะบอกไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็ดูดขึ้นมาตามจำนวน unit ที่เราคำนวณให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน
อ๋อ
อย่างวันนี้ส่วนใหญ่ผู้ชาย upper face ก็ประมาณนี้ครับห้าสิบหกสิบ unit ก็จะพอดี นะครับวันนี้หมอก็ประเมินให้ประมาณห้าสิบน่าจะพอดีคิ้วครับ
อ๋อ
คนเดียวกล้ามเนื้อหว่างคิ้วค่อนข้างแข็งแรง หลับตาแน่นๆเลยครับ หลับตาปีใช่ครับ โอเค คลายได้ครับ เราหมอให้ลอง feel หนึ่งจุดก่อนนะ ประมาณนี้ไหวไหมครับ
สบาย
สบาย
สงสัยไม่ต้องมาโคเอียนนะคะ
ประเด็นคือ ยาชาไม่ช่วยอะไรเลย
ช่วยอยู่นะ ตอนแทงตอนจิ้มเข็มจะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าพอเราเดินยามันอาจจะยังรู้สึกอยู่เนาะ
อ๋อ
เพราะว่ายาชาที่เราแปะมันช่วยระงับปวดชั้นผิว อ่า หน้าผากจะรู้สึกเยอะขึ้นมากกว่าหางตานิดนึงนะครับ
ว้าว
เหมือนมดกัดเนาะ แต่มดตัวใหญ่
ว้าว
หนึ่ง
โอ้เอาเรื่องใกล้ละ
มด มดกัดตัวใหญ่ๆเขี้ยวคมๆ
ใกล้อะไร
ใกล้ไปแล้วตอนนี้
เจ็บนิดนึงนะ ตรงนี้จี๊ดนะครับ
ตรงนี้น่าจะเจ็บมาก
อ๋อ ว้าว
วันนี้หมอก็ฉีดหน้าผากไม่ได้หนักมากนะครับ เพื่อให้การแสดงสีหน้ายังเป็นธรรมชาติอยู่
อืม
จะได้แบบรู้สึกหน้าไม่แปลก แล้วก็แบบบางคนไม่เคยฉีดโบท็อกซ์เลย แล้วพอฉีดโบท็อกซ์ไปอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเราอัดตึงจนเกินไปก็รู้สึกไม่ไม่ชินกับหน้าตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ใช่ อันนี้ก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติ ยังยักคิ้ว ยังยิ้ม แล้วยังแบบสีหน้ายังขยับได้อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็พอครบสองอาทิตย์ลองสังเกตการแสดงสีหน้า ถ้าตรงไหนยังเหลือริ้วรอยนะครับ ยังมีจุดที่เป็นกังวลก็กลับมาให้หมอดูได้นะครับ ของคุณโมอาจจะต้องระวัง เพราะว่าคุณโมเป็นคนหน้าผากไม่ได้แบบกว้างมาก ทีนี้เวลาเราฉีด บล็อกหน้าผากมันจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าผากมันหยุดหยุดขยับ
อืม
ปัญหาคือถ้าคนที่หน้าผากแคแคบหรือว่ามีเอ่อชั้นตาที่มันหนาๆตรงนี้ครับ พอหน้าผากหน้าผากมันมีหน้าที่ในการดึงคิ้วขึ้นเนาะ
อืม
พอเราฉีดโบท็อกซ์บล็อกหน้าผากเนี่ยจะต้องระวัง วันนี้อาจจะใช้โดสได้ไม่เยอะนะครับ
อืม
เพราะถ้าอะไรถ้ามันบล็อกแน่นเกินไปมันจะไม่มีตัวยกคิ้ว จะรู้สึกตามันตุอย่างเงี้ย อ่า อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหา อาจจะต้องยอมให้หน้าผากเหลือรอยอยู่บ้าง ยักคิ้วนะครับ หมอมาจุด จริงๆรอยหางตามีแต่ว่าไม่ได้ชัดมากเนาะ อันนี้ฉีดป้องกันไว้ก็ จะช่วยลดริ้วรอยในอนาคต อ่ะนะ การฉีดหางตาแล้วก็ตรงนี้ก็จะช่วย พอครบสองอาทิตย์เดี๋ยวตาจะเริ่มเปิดขึ้น
อืม
ต่อไปหัวคิ้วนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อืม
หลุดไปแล้ว
อืม
หลุดไปแล้ว
วันนี้ก็จะเน้นเปิดหางตานะครับ ลด รอยย่นบริเวณหว่างคิ้วนะครับ แล้วก็รัดแกนจมูก ลดรอยย่นจมูก พอครบสองอาทิตย์สังเกตสีหน้านะครับ ของคุณโมจะต้องสังเกตการยักคิ้วด้วยนะครับถ้ารู้สึกหนังตามันรู้สึกหนักไปนะครับ
อืม
การยักคิ้วคิ้วสองข้างสูงต่ำรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันกลับมาให้หมอดูได้เลย
อืม
เราสามารถกลับมา touch up ใช้โบท็อกซ์เติมในส่วนที่ยังขาดอยู่ได้
นะ
แต่ว่ารออีก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อน เดี๋ยวทางคลินิกจะมีน้องๆโทรไปสอบถามนะครับ ได้
เล็งไฮฟูไว้ เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่
เดี๋ยวไม่มาคนเดียว
แต่ไฮฟูต้องเว้นประมาณสามอาทิตย์ สามถึงสี่อาทิตย์เนาะถึงจะทำได้นะครับ
เรา เดี๋ยวมาใหม่ เดือนหน้าพอดี เดือนหน้าไง
มาไวแต่ว่า ต้องมาด้วยอีกไหมเนี่ย
เจ็บไหมคะ นิด นี่เลยนะ เจ็บไหมคะ
เจ็บไหมคะ
ยังถามกันอยู่เหรอ ยังถามกันอยู่เหรอ
ค่ะ
อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะว่า มันจะยุบไหมตรงเนี้ยรอยมันจะหายหรือเปล่านะเออถ้าหายก็ถือว่าโอเคนะกับการโดนหลอกมาฉีดตรงนี้อะนะ โอเคมันก็จะมีรอยนิดๆแต่คิดว่า
เผื่อ
น่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นละมั้ง
แล้วก็ไฮฟู
เป็นไงคะ
ความรู้สึกเหรอ
ไปฉีดโบท็อกซ์ ความรู้สึกของคนเจอหลอกไปฉีดโบท็อกซ์
เออ มันก็ไม่ได้เจ็บนะมันก็คันๆอ่ะเหมือนตอนมันทิ่มเข้าไปมันฉีดปุ๊บมันก็คันๆคันๆไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
อืม อืม
บายอีซี่
easy easy
อืม
แนะนำเลยคลินิกหมอคณากรดูแลดีมากนี่ขนาดไปครั้งแรกนะ
คณากร อืมแต่ที่จอดรถมันไม่ค่อยมีเนาะตอนนั้นน่ะต้องอาศัยจอดข้างถนนไปก่อน
เออ ใช่แต่ไม่มีที่จอดรถใช่
แต่ไม่นาน
ไม่นาน
เออเบ็ดเสร็จก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นชั่วโมงสิบนาทีอะไรอย่างงี้
อืม มา เดี๋ยวคุณหมอบอกว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ให้ลองสังเกตดูถ้า สมมติว่า แบบว่ายังมีริ้วรอยตรงไหนที่เป็นกังวลก็สามารถแบบไปทัชอัพแบบไปเติมหรือไปอะไรไปปรึกษาคุณหมอได้เนาะ
อ่า
เดี๋ยว
โอเคใครสนใจก็ไปลองดูกัน กับ
ใช่
คลินิกใกล้บ้านก็ได้แต่ก็ตรวจสอบหมอดีๆนะว่าเขาจบเฉพาะทางหรือเปล่าเนาะ
ได้ ใช่
อืม
ไอคลิปหน้าโมจะทำไฮฟู
ไม่ต้องมาไอ้นั่นละ
ฮะ
ไม่ต้องมาหลอกไปทำนู่นนั่นนี่อีกแล้วนะ ถ้าจะทำก็บอกกันดีๆ
<laughs>
ไม่ใช่มาหลอกไปแบบนี้
แตกตื่นแตกตื่น
เอ้ยเหี้ย
<laughs> เห็นไหมมันไม่น่ากลัว จาก เดี๋ยวถ้าเราน่าจะคุยกับคุณหมอน่าจะอีกประมาณสามอาทิตย์ถึงจะทำไฮฟูได้ก็เดือนหน้าแหละไปปลายเดือนถ้าได้ ถ้ามีโอกาสและจังหวะที่เหมาะที่จะไปทำนะเดี๋ยวจะมารีวิวกันโอเคบ๊ายบาย
โอเคครับ นี่ก็ผ่านไปสองสัปดาห์นะกับการที่ถูกหลอกไปฉีดโบท็อกซ์นะวันนี้เราจะมารีวิวผลของการไปฉีดโบท็อกซ์ในวันนั้นกันนะ ก็คือผมจะมีตีนกาตรงนี้ นะแล้วก็มีรอยย่นที่หน้าผากแล้วก็หว่างคิ้วนะครับ หลังจากไปฉีดมาสองอาทิตย์นะผลที่ได้ก็คือ อันนี้คือยิ้มแบบสุดแล้วนะ ไม่มีนะ ตีนกาตรงนี้หายไปนะครับ แล้วก็เลิกคิ้ว เลิกคิ้วก็ยังเลิกคิ้วได้นะ แต่รอยย่นช่วงข้างบนเนี่ยลดลงเยอะ นะครับ แล้วก็หว่างคิ้วมันเหลือแค่รอยนะ เราไม่สามารถขมวดคิ้วเหมือนเดิมได้ มันเหลือรอยเก่าที่มันเคยเป็นนะเออ ประมาณนี้
ของโม มันไม่ค่อยมีตีนกาตอนไปฉีดเนาะ
อืม
มีวันนี้ลายยิ้ม หายไปแต่แต่แล้วก็หมอฉีดยกให้คิ้วมันยกขึ้น
อ่า
ตรงเนี้ย
แล้วก็รู้สึกว่าหางตามันขึ้น
มันหางตามจะยกขึ้นแล้วก็ฉีดรัดแกนจมูกอืมจมูกก็เลยดูแบบดูเป็นสันเยอะขึ้นแต่โมนะเลิกคิ้วแบบ ได้น้อยมาก เลิก <laughs> แต่นี่ตีนกาไม่มี คือมีน้อยมากตอนไปฉีดหมอก็เลยแบบเป็นเน้นตรงช่วงจมูกช่วง
อ่า
ยกหางคิ้วขึ้นเนาะ
อืม
ตามันก็เลยดูแบบดูเหมือนจะชี้ขึ้นดูดุขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะ
อืมใครสนใจก็ไปลองดูได้นะ ก็รู้สึกเห็นผลกว่าซื้อครีมแพงๆ เออในราคาที่เท่ากันนะนะริ้วรอยหายไป
<laughs>
แต่ก็อย่าลืมครีมบำรุงเหมือนเดิมนะเพื่อลดเลือนรอยดำรอยต่างๆที่มันหลงเหลือไว้แล้วกัน
ใช่ ใช่อย่างน้อยก็คือต้องทาครีมกันแดด
อ่าส่วนคณากรคลินิกถ้าจะสปอนก็เข้าได้นะไม่ได้สปอนนะ <laughs> ถ้าจะสปอนนะเข้าได้เลยเต็มที่นะ พร้อมไปถ่ายไปทำให้ทุกอย่าง ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับฉีดโบท็อกซ์นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรเดี๋ยวเจอกัน